สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้มาเล่นเกม ROV นะครับกับ poco x4 gt เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเล่นเกมไปนะครับอันหน้าจอไปเนี่ยจะลื่นไหมนะครับแล้วก็ปรับสูงสุดด้วยเลยนะครับแบบเล่นแบบ 10-10 นะครับแล้วก็เล่นแบบ 5-5 นะครับเดี๋ยวมาดูความแตกต่างกันนะครับว่าจะต่างกันไหมนะครับจะลื่นเหมือนกันไหมนะครับมาเดี๋ยวผมจะเข้าเกมเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าเกมเลยนะครับก็นี่ครับ ROV อันนี้ก็รอยนิ้วมือเยอะหน่อยนะครับนี่ครับความเร็วในการเข้าเกมนะครับผมจะใช้เป็น Wi-Fi ไม่ใช่สิเดี๋ยวผมจะใช้เป็น Wi-Fi นะครับเปิด Wi-Fi ก่อนนะโอเคครับเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้ว เดี๋ยวเราจะมาเล่น 55 ก่อนละกันนะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่ากันนะครับการตั้งค่าเนี่ยเราจะตั้งเป็นสูงสุดเลยนี่ครับเข้ามาที่ตรงทั่วไปนะครับการแสดงผลนะครับ HD อะไรพวกนี้นะครับปรับสุดนะครับการแสดงผลนะครับแล้วก็ Particle อะไรพวกนี้นะครับปรับสุดนะครับ ตรงสนามรบนะครับโหมด Soft Light นะครับแล้วก็เค้าโครงแล้วก็ FPS นะครับเอาให้สุดนะครับผม เอฟเฟกต์หมอกอะไรพวกนี้นะครับจัดไปนะครับแสดง skin creep นะครับ skin ป้อมก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับมาเดี๋ยวจะมาอัดหน้าจอกันนี่ครับที่จัดหน้าจอก็ผมใช้เป็นตัวนี้นะครับเป็นตัวติดเครื่องเลยถ้าใครอยากใช้ตัวอื่นก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับโอเคอยู่ไหนเนี่ยผมหาไม่เจอนะครับเพราะว่าเปลี่ยนทีมมาใหม่นะครับโอเคนี่ตัวบันทึกหน้าจอการตั้งค่านะครับผมจะตั้งตามนี้เลยนะครับความละเอียดแล้วก็คุณภาพวิดีโอนะครับแนวนอนอะไรพวกนี้นะครับโอเคประมาณนี้นะครับการตั้งค่านะเปิด90 เฟรมไว้ด้วยนะครับผมจะเล่นโหมด rank เลยนะครับผมเราจะมาเล่น rank กันนะโอเคโซโล่ไปเลยครับผมมาครับก็นี้ไม่ได้เล่นนานมากแล้วนะครับผมเอา ROV เนี่ยนะครับมาผมจะเล่นเป็นในตำแหน่ง jungle นะครับลืมกดอ่านหน้าจอนะครับขออ่านหน้าจอไปด้วยเลยเดี๋ยวมาดูความเร็วนะครับในการเข้าเกมนะครับซึ่งเครื่องเนี่ยมีผลต่อความเร็วในการเข้าเกมด้วยนะครับคือถ้าเครื่องไม่แรงก็เข้าเกมช้านะครับผมเจอมาแล้วนะครับผมตอนนั้นเครื่องแรงก็ต้องเข้าเกมเร็วนะครับคอยดูนะครับนี่ปึ๊บปั๊บเต็มหลอดนะครับเรียบร้อยนะครับก็วัดกันที่เครื่องแล้วก็ที่วัดกันที่เน็ตนะครับตรงนี้แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นที่เครื่องนะครับมาครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแมตช์นี้มันจะตึงมือไหมโอเคมาละเดี๋ยวเราอัพ skill ไหนดีเราจะอัพเป็น skill 2ละกันนะครับน่าจะใช่นะถ้าจำไม่ผิดหลังจากที่ไม่ได้เล่นมาเนิ่นนานนะครับ ผมว่าน่าจะต้องเอา skill 2แน่นอน โอเคเราจะเริ่มกันที่ buff ฟ้าแล้วกัน มาครับ ก็ไม่ได้ค่อยได้ตาม ROV เลยนะครับเดี๋ยวนี้ โอเค ต้องเล่นอย่างนี้ปะผมไม่ได้เล่นนานนะครับตัวเอรันดอร์เนี่ย นะครับเอา first blood ไปแล้วนะ โอเคผมขอเพิ่มเสียงนะครับเพื่ออรรถรสนะครับ มาครับ ซึ่งอันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับใครที่แบบรีบดูคลิปนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่ามันลื่นนะครับมันไม่กระตุกแน่นอนนะ เดี๋ยวลองดูตอนบวก10 10นะครับว่ามันจะกระตุกไหมนะ ต้องรอดูนะครับผมตอน10 10เนี่ยเอ้าทำไมไปทางโน้นนะ มาครับเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะอ๋อน่าจะเป็นอีเวนต์นะครับ ลองเก็บดูไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมขอมังกรตัวแรกเลยนะครับ ยิ่ง ได้มังกรเร็วนะครับเราก็จะยิ่งทีมเราก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นนะครับ โอเคอันนี้อะไรเนี่ย มาครับ มาครับ ตอนนี้กลางมันน่าจะยังดันไม่ได้นะครับดันได้หรอ คือเลือดป้อมมันจะลด น้อยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปล่างนะครับ เอากระทิงเลย ปึ๊บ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 เอาหนีไม่ได้นะครับ skill หมด กระทิงตาเอ้า เมื่อกี้เผลอ warp กลับนะยังได้อยู่นะครับ เมื่อกี้เผลอ warp กลับเฉยเลย พลาดนะครับพลาด โอเค นะครับ item เราก็จะใช้เป็นเซตนี้เลยนะครับ เป็นเซตนานแล้วแหละนะครับไม่รู้ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นเซตอะไรกันนะครับ นี่ ดูที่ FPS ได้เลยนะครับ60 FPS นะครับ ที่ผมเปิดไว้นะครับผม เดี๋ยวลองดูตอนบวกแบบนัวๆนะครับว่า จะกระตุกไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เอ้าข้างล่างโดน ข้างล่างโดนอ่ะเพื่อนเราหายหมดเลย ไม่เป็นไรครับเราต้องได้กลางเอาไม่ได้แล้ว จบละ โอเคผมจะไปบุกป่ามันนะ จังหวะนี้ถือว่าดีครับ ฝั่งนั้นเขาไม่มีฟาร์มหรอ ผมก็ยังไม่ได้ดูนะครับ แต่ผมฟาร์มได้ แต่ผมบุกได้ขนาดนี้นะครับผมก็จัดเลยนะครับ อย่าไปรอครับผม โอเค ได้ไหม ต้องได้แล้วล่ะ ตาย ตาย เอา ตีผิดทางนะครับ ไม่ได้เล็งนะ มันเลยยิงไปทางนกแทน กีซี่ว่าไง ต้องโดนแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดน โดน โดน โอเค ตาย โอ้เกมโคตรเร็วนะครับ 7 นาทีจบ โอเค เดี๋ยวเราไป 10-10 กันเลยนะครับ ว่าจะไปได้ไหมนะ 10-10 เนี่ย มันจะลื่นไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ วัดกันที่ 10-10 นะครับ ถ้า 10-10 ลื่นนะครับ ทุกโหมดคือลื่นนะครับผม เปิดไหมเนี่ย นี่ไงครับ 10v10 เริ่มเกมนะครับ เอาเป็นตัวอะไรดี ตอนนี้จะเป็นเอาลอเลี้ยวกันนะ ผมถนัดลอเลี้ยวนะครับ โอเค ครับ เราเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับ 10v10 ROV ปรับสุด โอเค ตอนนี้ โอ้โห เวล10 เวล10 10 เกือบหมดเลยอะนะ ผมก็ไม่ได้เล่นโหมดนี้นานแล้วนะครับ น่าจะมันน่าดู โอเค นี่ครับ การโหลดเข้าเกมนะครับ ก็ดูจาก 100% ตรงนี้ได้เลยนะครับ ว่ามันเร็วไหมนะครับผม ผมขออัพ skill แรกแล้วกันนะครับ มาครับ มาดูกันว่าลอเรียวจะเกิดไหมนะครับ ในโหมดนี้ อุ๊ย เมื่อกี้เฉี่ยวไป แต่ผมไม่ตายนะครับ <laughs> มันยิงไม่โดน เฮ้ย ฮึบ โอ้โห คือเราโดน เฮ้ย มาเจ้าผม มาเจ้าผม รวมกลุ่มหน่อย นี่ครับ ดู เอ้ย เอ้ย เฮ้ย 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 ไฟไหม้นะครับ อันนี้ อย่าไปเหยียบนะ ตายได้นะครับ อันนี้ อุ้ย ต้องได้แล้วล่ะ โอ้โห เยอะมาก เยอะมาก เฮ้ย ต้องได้แล้วนะวันนี้ โดน ผมโดนเหรอเนี่ย เฮ้ย โอ้โห บินตลอด โอ้โห โคตรแรง กลับดีกว่าครับ ลางไม่ดี เลือดเหลืออยู่นิดเดียว ขอฮิวหน่อยละกัน เอ้าฮิวไม่ได้เหรอเมื่อกี้ เดี๋ยวนะ งง โอ้ยโอ้โหฮะ ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย ตายดิ ตายดิเทล เฮ้ย อย่ามาใกล้ เอาเปล่า เอาเปล่าลิเลียน่าไม่เอาแล้ว ไปแล้วครับ แบตที่ผม test นะครับ ก็ 100% นะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ เท่าไหร่เนี่ย เหลืออยู่ 93 นะครับ นี่ผมเปลี่ยนฟอนต์มานะครับ เลยมองไม่ค่อยชัด วิผมจะ flicker เข้าไป เหลืออยู่ 93 นะครับ จาก 100% นะ ก็ถือว่าอึดใช้ได้นะครับ ก็ดีไซน์เครื่องนี้นะครับ จับถือถนัดมือดีนะครับผม อันนี้ ผมคิดว่ามันพอดีมือเลยนะ อันนี้ผมเป็นคนมือใหญ่นะครับ อันนี้ ผมคิดว่ามันพอดีมือเลย จับถือแบบ feeling ดีมากนะครับ มา ผมขอแก้แค้นนะ แต่ผมจะแก้ได้หรือเปล่า ดูดิ ดูดิ 2 skill ผมยังไม่ได้ทำอะไรเขาเลย โอ้โห เกือบตาย คืออะไรเนี่ย ไม่ได้เล่นนานนะครับ 10 10 เราจะยิง skill นะครับ แล้วทำให้เอฟเฟกต์มันออกมาเยอะๆนะ มันจะได้ดู มันจะ lag ไหม เราจะได้ดูกัน ไม่ไงมาสิ ไงล่ะ ผมกดทันนะ อุ้ยจ้าหลบได้ครับผม อันนี้เอลซู เอลซูตาย ไม่ตาย แล้วป้อมก็ยิงโคตรแรง แน่ๆมาสิเพื่อน สักหน่อยไหม เออ ตายดิ ตาย เออ อ๋อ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  อุ้ย ตายเฉย เนี่ยครับ ก็ไม่ drop นะครับ FPS ไม่ตกนะครับ อาจจะมีร่วงไป 59 58 นะครับผม ที่ผมเห็นนะ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ยืนพื้น 60 59 นะครับ ประมาณนี้นะครับ 58 นะครับ 60 59 โอเค ชนะแล้วนะครับ เป็นไงครับผม ก็ให้เพื่อนๆตัดสินใจกันเอาเองเลยนะครับ ลิงก์สั่งซื้อนะครับ ร้านค้าอย่างเป็นทางการเนี่ย ผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปแล้วนะครับ ใครอยากหามือถือเล่นเกมนะครับ งบไม่เกินหมื่นนะครับ จัดกันได้เลย เป็นตัวที่คุ้มค่านะครับ กับราคาที่เสียไปแน่นอนนะครับผม คุ้มค่ากับเงินที่เสียไปนะครับ นี่คือไปได้ทุกเกมนะครับ ผมพูดเลยนะ ถ้าจะให้ดีก็ซื้อความจุ 256 มานะครับ คือจบๆเลยนะครับ อยู่ยาวนะครับผม แล้วก็ chipset นี่คือเย็นนะครับผมจะยกเลิกการอัดหน้าจอนะครับ ปึ๊บ โอเคเดี๋ยวมาดูไฟล์วิดีโอหน่อยสิเป็นยังไง ขอเป็นแนวนอนนะครับปึ๊บ ไม่นอนนะครับเราต้องมา ปลดล็อกตรงนี้นะ อ้าวไม่ใช่สิผิดอัน ดูในแอปเล่นวิดีโอนี่ก็คือภาพนี่ก็คือชัดนะครับนี่ ชัดเลยนะสำหรับ24 bit rate นะครับ58 59นะครับ เลื่อนไปอีกสุ่มๆดูอ้าว โอเคอะไรอัปเดต นั่นเดี๋ยวเล่นใหม่ก่อนครับเมื่อกี้เลื่อนไปมาแล้วมันจบเลยนะ นี่ครับเลื่อนสุ่มๆดูนะ60เฟรม สุ่มอีกปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ดูสิ59 60อันนี้มันยังโหมดธรรมดานะครับ80 10 58 59นะครับนี่โหมด 10v10 นะครับ60สุ่มตรงนี้อีก59นะครับ60 7นาทีสุ่มไปทางนี้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด มาทางนี้หน่อย61นะครับประมาณนี้ นะครับสำหรับ FPS ตัว ROV นะครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าอยากให้ผมทดสอบเกมอะไรนะครับกับ poco x4 gt สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้า ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปนะครับ